พี่สนอนะครับจ่ายค่าส่งมาแล้วนะครับ49 บาทนะครับพี่สนอจ่ายค่าส่งมาแล้ว49 บาทค่าของปลายทางครับงานนี้นะครับตีทำเพื่อเพื่อนๆทั้งแผ่นดินนะครับงานนี้เนาะตีทำเพื่อเพื่อนๆคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับตีทำกลุ่มสำเร็จแล้วนะครับกลุ่มที่บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ทุกคนสามารถมาซื้อมาขายได้โดยมีความปลอดภัยสูงที่สุดแล้วในประเทศไทยนะครับมาฟัง process กันนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่สนอจะได้สินค้าไปทั้งหมด5ใบนะครับจะได้สินค้าไปทั้งหมด5ใบนะครับสินค้านี้ไม่ใช่ของตีครับเป็นของป้าแดงฝากขายครับเป็นของป้าแดงฝากขายให้ติขายใบละ50นะถ้าใครอยากได้พิมพ์รับใต้คลิปครับอยากได้กี่ใบพิมพ์รับใต้คลิปมาเลยป้าแดงขายเพียงใบละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมครับและพอป้าแดงขาย50เนี่ยป้าแดงก็จะได้ไป40ครับตีก็จะได้ค่าแรงที่10 บาทนะก็คือ 20% นั่นเองนะครับก็คือ 20% เป็นค่าแรงที่ตีช่วยไลฟ์ช่วยขายนั่นเองนะครับมาครับตอนนี้นะครับของพี่สนอจะได้เรียงเลขไปเลยนะครับตั้งแต่นะครับ46จนถึง50นะครับ746ถึง750นะครับเลขท้ายนะครับ746ถึง750เนาะ ใส่ไปทั้งหมด5ใบ1 2 3 4 5นะครับเวลานะครับของไปถึงพี่สนอแล้วพี่สนออย่าเพิ่งจ่ายกับไปรษณีย์หรือว่าขนส่งก่อนนะครับลักษณะนี้นะครับจะไปเป็นซองแบบนี้เลยนะครับ เวลาของไปนะครับให้นะครับขอแกะดูก่อนนะครับถ้าขนส่งบอกไม่ให้แกะบอกตอนนี้ไม่ใช่ครับกฎหมายคุ้มครองให้แกะได้โดยถ่ายวิดีโอขนส่ง ต่อต้านไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายประเทศไทยรับรองแล้วว่าให้แกะได้นะครับแต่ว่าตอนแกะต้องถ่ายวิดีโอต่อหน้าขนส่งด้วยพอแกะออกมานะครับครบ5ใบตามที่ตีใส่ไปแบบนี้ค่อยจ่ายให้ขนส่งครับ250ครับถ้าเกิดแบบไปถึงปุ๊บขอแกะปุ๊บถ่ายวิดีโอเสร็จของครบ5ใบค่อยจ่ายให้กับขนส่งนะครับปลอดภัยเห็นไหมครับมาฟัง process กันเล็กน้อยนะครับสินค้านี้ของพี่สนอเดี๋ยวจะไปเป็นแบบนี้นะตอนรับแกะของครบ5ใบค่อยจ่าย250ให้กับขนส่งถ้าไม่ครบตีกลับมาเลยครับถ้าไม่ครบตีกลับมาเลยเท่ากับว่าขนส่งขโมยของครับถ้าว่าขนส่งขโมยของนะครับมากันต่อไปเลยนะครับทำไมถึงโดนหลอกกันไม่ได้เพราะพี่สนอจ่ายค่าขนส่งแล้วนะครับพี่สนอจ่ายค่าขนส่งมาแล้ว49 บาทนะครับเพราะฉะนั้นคนขายป้าแดงไม่ได้โดนหลอกแล้วแหละเพราะว่าพี่สนอจ่ายค่าส่งมาแล้วถ้าพี่สนอสั่งเล่นไม่รับพี่สนอก็เสีย49 บาทโอเคไหมครับเข้าใจตรงกันนะรอบนี้ติทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศและจะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับทุกคนสามารถ ฝากให้ตีขายได้โดยที่ตีคิดค่าแรง 20% แค่นั้นเองนะครับโอเค process ก็คือ1นะครับพอเพื่อนๆสนใจนะครับก็จ่ายค่าส่งมา49นะครับพอจ่ายค่าส่ง49ตีก็ทำแพ็คของอย่างเงี้ยให้กับเพื่อนๆดูเลยว่าไปแล้ว5ใบซองแบบนี้ พอของไปถึงเพื่อนๆแกะดูว่าครบ5ใบไหมครบ5ใบค่อยจ่าย250เพราะฉะนั้นนะครับในกลุ่มรับเฉพาะ60ล้านคนนะครับจะไม่มีใครหลอกใครได้เลยนะครับในกลุ่มรับเฉพาะ60ล้านคนนะครับจะไม่มีใครหลอกใครได้เพราะตอนแพ็คเราก็โชว์เห็นไหมครับตอนเพื่อนๆรับเพื่อนๆก็อัดวิดีโอโชว์ไว้แค่นี้ครับปลอดภัยทั้งผู้ซื้อผู้ขายและตีนะครับตั้งใจจริงนะครับ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ทำเพื่อคนไทยทั้ง60ล้านคนสามารถส่งของมาให้ตีช่วยไลฟ์ช่วยขายได้นะครับถ้าขายได้ค่อยเก็บ 20% ถ้าขายไม่ได้ไม่เรียกเงินก่อนถ้าพวกเรียกเงินก่อนโจรครับถ้าพวกเรียกเงินก่อนนะครับเป็นโจรอย่าไปเชื่อนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ตีทำเพื่อคนไทยทั้ง 60 ล้านคนนะครับ และทำกลุ่มรับเฉพาะ 60 ล้านคนเพื่อความบริสุทธิ์และยุติธรรม ตอนส่งก็โชว์ ตอนเพื่อนๆรับก็อัดวิดีโอนะครับ ปลอดภัยทั้งผู้ซื้อผู้ขายจะไม่มีขั้นตอนไหนโกงกันได้ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้รับของอย่างนี้ตีกลับมาได้เลยนะครับ ถูกต้องไหมเพื่อนๆก็ลงทุน 49 บาทในการส่งรับของแบบว่าไม่ต้องเสียค่าของไงจ่ายแต่ค่าส่ง คนส่งก็ไม่ได้โดนหลอกว่าเพื่อนๆสั่งเล่นแล้วไม่รับนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีแบบพวกสั่งเล่นแล้วไม่รับด้วยนะทำให้เขาเสียค่าขนส่งไปและกลับนะครับ2เด้ง เพราะฉะนั้นขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ กลุ่มรับเฉพาะ 60 ล้านคน ตีเรียนเชิญคนไทยทั้งประเทศเข้ากลุ่มนี้ครับ